โตโน่ภาคินถูกปลดจากละครเรื่องใหม่หรือถอนตัว เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 นะครับ มีรายงานว่าโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์นักร้องและนักแสดงชื่อดัง ได้ถอนตัวจากการแสดงละครเรื่องใหม่ของช่องวันนะครับ ซึ่งเขามีกำหนดแสดงร่วมกับอิงฟ้าวราหะ นางงามและนักแสดงดาวรุ่ง การถอนตัวในครั้งนี้นะครับท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวของโตโน่ ทางต้นสังกัดของโตโน่นะครับได้ชี้แจงว่าเขาไม่ได้ถูกปลด แต่เป็นการตัดสินใจขอถอนตัว เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ละครดังกล่าวนะครับยืนยันว่าทางช่องวันได้มีการเปลี่ยนแปลงนักแสดง โดยจะไม่มีโตโน่ร่วมแสดงในละครเรื่องนี้อีกต่อไปสำหรับละครเรื่องอื่นๆนะครับที่โตโน่มีส่วนร่วม เช่นกลิ่นมาลี ซึ่งเขาจะแสดงร่วมกับริชชี่อรเนตยังไม่มีกำหนดออกอากาศตามปกติ และไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับสะท้อนให้เห็นความสำคัญของภาพลักษณ์และความรับผิดชอบในวงการบันเทิง ซึ่งนักแสดงและผู้เกี่ยวข้องต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อรักษาความเชื่อมั่นจากผู้ชมและผู้สนับสนุน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ